กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางใกล้และกระทางไกลทางใต้และกระทางเหนือในประเทศและกระต่างประเทศนะพี่น้องเนาะทาง YouTube และกระทาง Facebook ราย Facebook เรียวเนาะพี่น้องเนาะ หัวพระเจ้าคลิปลงสองทางเนาะจากคลิปเดี่ยวนี่ละจ้าพี่น้องจ๋าลงสองทางเนาะ พี่น้องภาพไปจากมืดจังหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเพราะว่ามืดฟ้ามืดฝนพี่น้อง ตกเบิดมือเบิดเวนพี่น้องจ๋าตกห้ามือติดแหละทางบ้านพี่น้องตกคือกันอยู่บ่เนาะจ้า <laughs> คอมเมนต์มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเมื่อนี้พัชชาสิพาพี่น้องมาเข้าช่อแม่บายศรีแบบโบราณเนาะเจ้าค่ะแต่ใช้เป็นนิ้วประยุกต์เนาะจ้ามาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า อันนี้คือนิ้วบายศรีที่พัชชาได้เฮ็ดไว้เนาะจ้าเป็นนิ้วประยุกต์เด้อจ้าพี่น้องจ๋าโอบด้วยใบลิ้นกระบือสีแดงเนาะจ้าพี่น้องจ๋าโอบสองชั้นเด้อจ้า มาเข้าช่อกันเลยจ้าพัชชาจะใช้ลวดสองเส้นเด้อจ้ามื้อนี้เป็นลวดเบอร์สิบแปดพี่น้องจ๋า เนาะ หลังจากนั้นจะมาม้วนเป็นนิ้ว บายศรีประยุกต์จ้ะ โอ้ว่าไปแล้วบัดนี้ ม้วนเป็นนิ้วบายศรีโบราณพี่น้องจ๋า <laughs> ขอโทษขออภัย คือจะว่าอย่างกับว่าไปปากก็ได้ใบตองก็มาแตกบัดนี้ อืม นี่จ้ะ พัชชาม้วนนี่พยายามเฮ็ดให้นิ้วแปะๆเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเลยพัชชาจะบ่มักนิ้วกลมๆเนาะเห็นหลายๆคนเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าก็ม้วนกลมอุลูด เพราะว่ามันเข้าช่อยากนิ้วกลมนะ หลังจากนั้นก็เอาลวดเสียบเข้าไปพี่น้องจ๋าอืม ลวดก็ได้ เอาลวดเสียบเข้าไปแล้วก็แม็ก ให้เรียบร้อยจ้า อืม แล้วเราก็สิใส่ใบ ลิ้นกระบือมาโอบบัดนี้ นี่จ้ะ โอบขวาโอบซ้ายเด้อจ้าพี่น้องจ้าลูกแม็กกับสิเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปซื้อสิพ่อบ่บุนี่ สิพ่อได้เข้าช่อแล้วบ่บุลูกแม็กเหลือแถวเดียวนึง เหลือแถวนึงก็อีกครึ่งแถวในลูกในตัวแม็กนี่แหละจักสิพ่อบ่บุ บ่ได้ไปซื้อลูกแม็กไว้ ฝนก็ตก นี่จ้ะ โอบเข้าไปซ้ายขวาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าต่อไปก็เข้าช่อจ้ะ นี่ เอานิ้วบายศรีมาวางลงไปเลย ใช้แม็กแม็กติดกันไว้จ้า ใบตองมาห่อ ภาพเลยดึงลงนั่นนี่จ้ะ นี่ ดึงลงขวาดึงลงซ้ายดึงลงให้แน่นจ้ะดึงลงแนวนี้เด้อดึงซักลงมาแนวนี้พี่น้องให้เฉียงลงมา ถ้าดึงลงมาตรงๆแล้วบ่งามเด้อจ้ะ อืม ตัดส่วนเกินออกจ้ะ นิ้วต่อไปนิ้วที่สองพัชชาพยายามเรียงเอาตั้งแต่นิ้วสั้นๆมาก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋านิ้วยาวๆเอาไว้ทีหลังจ้ะ ลุ้นนำลูกแม็กกับน้องนั้นจักลูกแม็กสิพอบ่บุ พับจากทางเทิงพี่จ้าแล้วก็เฉียงลงมา นี่ให้เฉียงลงมาแนวนี้ จะงามพี่น้องจ๋า ฝั่งนี้ก็เฮ็ดคือเดียว เฉียงลงมา แม็กหน้าหลังเด้อจ้าวิธีเข้าช่อเข้าแบบง่ายๆพี่น้องหรือว่าให้สิเข้าแบบ ตอนแรกก็ว่าสิเข้าแบบกาบข้างให้พี่น้องเบิ่งสองข้างเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อืมพัชชายันลูกแม็กบ่พอก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเข้าแบบโบราณเนาะจ้ะตอนแรกก็ตั้งใจจะเข้าแบบกาบข้างอะไรพี่น้อง อืม กาบข้างนี่ส่วนมากเขาเจ้าจะเข้าแม่บายศรีประกวดเนาะแม่บายศรีโบราณแม่บายศรีไปประกวดเขาเจ้าจะเข้าแบบกาบข้างมันจะเข้าได้ช่อใหญ่แล้วก็จะเข้าได้ยาวหลายนิ้วพี่น้องจ๋ากาบข้างนะ นี่ก็ดึงลงมาแล้วนี้ แม็กทีละข้าง ฝั่งนี้แล้วก็ดึงลงมา ดึงลงมาแน่นๆ แม็กหน้าหลัง จักสิได้จักนิ้วพอแล้วกับใครเนี่ยลูกแม็กก็ได้สิไปซื้อแล้วก็จังมาเฮ็ดผัดสีค้ำพี่น้องจ๋ามืดฟ้ามืดฝนมาแล้วบ่ได้อยู่ไกลๆนะ อยู่ไกลอยู่เด้ วางสองโลพุ่นละ เนี่ย แม็กรุด ฉีกใบตองก็ใหญ่พอสมควรเด้อจ้า พี่น้องบางคนก็ถามพัชชามาว่าพัชชาทำไมไม่บอกว่าใบตองยาวกี่เซน ข่อยกะเอาพี่น้องข่อยก็บอกหลายคลิปแล้วว่าข่อยใช้การกะข่อยบ่เคยวัดดอก เวลาเฮ็ดงานให้ลูกค้าดีข่อยก็บ่เคยวัดพี่น้องข่อยเว้าตามซื่อเด้อ อืม แล้วข่อยก็คิดว่าหลายๆคนที่เขาเจ้าเฮ็ดนะเขาเจ้าก็บ่วัดดอกพี่น้องเขามาสอนเขาเจ้าเขาเว้าพอคือซื่อๆว่าจักนิ้วจักเซนหั้นนะ เวลาไปเฮ็ดอหลีบ่ได้วัดดอก ไผสิมานั่งวัดอยู่หั่นก็บ่แล้วจักเทื่อแล้ว เขาเจ้าก็ใช้การกะอันแหละเขาเจ้าก็วัดแต่อันแรกนั่นแหละคำบางคนวัดก็ได้วัดแต่อันแรกอันที่สองอันที่สามก็กะเอาจีกกวกกวกเอาตามแบบหั่นล่ะ สิมาว่าอันนี้กี่นิ้วอันนี้กี่เส้นล่ะบ่เป็นดอกพี่น้องอีหลีเสื้อข่อยนี่กะเอาโลดพี่น้องก็ใช้การกะเอาโลดว่า เฮ็ดงานชิ้นน้อยบ่ชิ้นใหญ่บ่มันควรใช้ใบตองน้อยส่ำใดควรใช้ใบตองใหญ่ส่ำใด กะเอาโลดพี่น้องจ๋า บางอันพัชชาบ่ได้วัดให้อหลีเนาะบางอันพัชชาก็กะให้อยู่ว่าประมาณเท่านี้เท่านั้น บางอันก็จิกใบตองใหญ่ไปมันก็บ่งามเนาะก็เลยต้องบอกว่าจักนิ้วจักเส้นหั้นนะ แต่ก็บ่ได้วัดจักเทื่อดอกว่าเว้าพื้นบอกจักนิ้วจักเส้นกะกะเอาจากข้อมือเจ้าของ <laughs> มักง่ายอีหลีเด้อผู้ค้านะพี่น้องอย่าเป็นเยี่ยงเป็นอย่างเด้ออืม ตายลูกแม็กสิบ่พอ งามดีอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ อืม งามดีอยู่หาเสียดาย อากาศก็ได้มันบ่แจ้งพี่น้อง สีมันเลยอยากมืดอึคืออยู่ ลูกแม็กเบิดพอดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิดคักเบิดแน่ เกือบสิบ่พอ เหลือฮอดสิบลูกบ่นี่หั่น เอ้า ไปหาเคาะเอาในแม็กเก่า ที่มันติดอยู่หั้นนะพี่น้องลูกแม็กก็ได้ ย้านบ่พอ อืม อืม เบิดพอดี ได้สิบเอ็ดนิ้ว อืม โอ้ย เสียงรถก็ดังดังเด้อพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆ ถนน เฮือนติดถนนนี่สุดยอดเลยแหละ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด บัดนี้ เก็บชิ้นงานจ้ะบัดนี้ เก็บชิ้นงานกระพับง่ายๆเลยจ้ะนี่ ขวาซ้ายเลยจ้ะ นี่ ก็ตัดให้มันตรง ลวดนี่พัชชาสิบ่ตัดทิ่มเด้อพี่น้องเสียดาย ค่อยเอาไว้เฮ็ด ให้ซุมเจ้าเบิ่งงานอื่นอีก เขาตัดทิ่มก็สั้นไปเรื่อยๆ แต่ลวดนี่ก็ยังเบิดพี่น้องค่อยไปตัดเอาลวดอันอ้อมงัวไว้หั้นนะ ลวดซอสอ้อมงัวค่อยเดี๋ยวนี้ค่อยไปตัดเอา <laughs> มันบ่มีมันฉุกเฉินเด้อพี่น้อง หลังจากนั้นก็มาดัดงอดัดโค้ง อยากได้โค้งอยากได้งอส่ำใดก็ดัดเอา โค้งหลายงอหลายก็บ่งามเนาะจ้า นี่ เดี๋ยวค่อยสิไปตกแต่งดอกไม้บัดนี้เอาดอกไม้มาประดับให้ซุมเจ้าเบิ่ง ว่างามบ่ นี่ ตอนนี้ฉีดน้ำ สวยพี่น้องจ๋า เออ สวยไปอีกแบบ เดี๋ยวค่อยไปเอาดอกไม้มาตกแต่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจังมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะจ้า ว่าสิสวยคือพัชชาเว้าอีหลีบ่เนาะจ้า เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเจ้าขา ตอนนี้ก็ตกแต่งดอกไม้แล้วเรียบร้อยพี่น้องจ๋า งามเนาะจ้า งามบ่พี่น้องจ๋า คอมเมนต์ติชมมาเด้อจ้า ใส่กาบข้างเด้อจ้า นี่บ่ได้เข้าแบบ ประยุกต์เด้อจ้า เข้าแบบประยุกต์อยู่แต่เข้าเปียเข้าแบบกาบข้างนะพี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดก็ติชมมาว่าถึกอกถึกใจพี่น้องบ่จ้า การตกแต่งดอกไม้ก็ใส่เป็นลักเม็ดมะยมเด้อจ้า ดอกรักแท้ดอกรักสดนี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดเป็นลักเม็ดมะยมเอาเนาะจ้า สวยงามบ่พี่น้อง เป็นจั่งใดก็ติชมเข้ามาว่าถึกอกถึกใจพี่น้องบ่เนาะเจ้าค่ะ หากพัชชาสอนบ่เข้าใจหรือว่าเว้าไวเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้สิได้ขออำลาพาจากไปก่อนเด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า